เปิดภาพมามาพบมาพ้อกับบ่าวเนือดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่ะก่อนอื่นบ่าวเนือด กราบสบายดีสบายดีเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว หรือทางต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเนือด บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ บ่าวเนือดก็ห่างหายไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย บ่ได้เปิดคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปลงพ่อแม่พี่น้องทางใดก็ ต้อง กราบขอโทษขออภัย นำพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เอา ทางบ่าวเนือดเดินไปเห็นคลิปคลิปเนาะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ เพิ่นก็ เป็นสายบุญคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นสายบุญช่วยเหลือ การช่วยเหลือน้องพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็อาจจะนับน่าจะฮู้ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดติดตามเพิ่นก็ น่าจะฮู้เนาะ ก็คือ บ่าวแสนเนาะพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่น บ่าวแสนพ่อแม่พี่น้อง ถ้า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดติดตามเพิ่นก็น่าจะฮู้ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นสายบุญช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็ วันนี้เลื่อนไปเห็นคลิปของน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องทางอ้ายเพิ่นได้ ถ่ายลงเนาะ คือ น้อง น้องเตี้ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางมนุษย์ก็เบิ่ง ในช่องของพ่อเซนเพิ่นนั่นแหละเนาะเอาลงมาตั้งแต่ โดนเลยพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ทางอ้ายเพิ่น เจาะน้ำมันดาดให้เนาะ น้ำมันดาดให้น้องเพิ่นนั่นแหละแต่ เห็น เลื่อนไปเห็นในช่องของบ่าวเซนเพิ่นเอาลงในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็ เกิดเรื่องกับน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เรื่องหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่น้อง ไฟไหม้บ้านน้องเตี้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดจังไดดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไฟจังไหม้ เรือนซานบ้านซองของน้องเพิ่นเนาะ เอาเจ้าบ่หลายใจห่างพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกัน ก่อนอื่นก็ขออนุญาต เจ้าของคลิปทาง อ้ายเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือบ่าวแสนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นอะไรเป็นอะไรก่อนไฟสมัยเรือนประชาเจ้าเป็นไฟเราบอกอยู่ว่าฟังดู
เนาะ
จุมเจ้าจุมเฮาดังไพ่ไว้จุมมา ดับดู เฮาดังไพ่ไว้แต่จุมมาดับยังเดินได้เดียวไพ่แต่จุมมาไปรับไปเกี่ยวเขา
อื
อ๋อ
ม
เจ้าหลังไฟไว้เฮือน
อ่ะยังเดินไพ่ยังเดินได้เดียวดับไปแล้ว
ไฟเนี่ยเหลือน้อยเดียวแต่ว่ากะมันมอดไปแล้วกะมันเหลือว่าหลายไฟน่ะ
โดย
มานี่ มันเป็นอะไรบัดนี้
ไฟไหม้
มันไฟใหม่เลย
โดย
ลมพัดมาลมพัดมาแต่มันถึกมันปลิวไปใส่ปืนใส่ผาเนี่ยมันใหม่เลยบัดนี้
โดย
เอาตอนมันใหม่นี่ไฟจะอยู่เฮือน
บ่มีบ่มีใครอยู่
มันมีไฟอยู่เฮือนเลย
โดย
อ่าโทษมาแต่เกี่ยวเขานะเห็นแต่ เห็นแบบที่เลย
โดย
ใหม่ไม่ทุกอย่างเลยบอกเครื่องของ
ไหม้หมดเลย
หมดเลยอย่างเลย
โดย
พอ เข่าได้มีคือมีเข่ามีอย่างนั้นครับ
ไฟไหม้หมดเลย
เข่าให้ใหม่ไปเลย
โดยแล้ว
ทั้งชอบเข่านะ
ช้องช้ำช้ำนะ
สองสามซอกใหม่ไปเลย
โดย
ไม่ได้เดืออย่างเลย
โดย
เจ้าไปเกี่ยวเข่ากันป่ะเจ้า เกี่ยวเข่าได้ป่ะเจ้า
ได้
ได้เฉย เฮ้ยไปได้เจ้ามันจะว่าถ่วงเจ้าว่ะเข่า เดี๋ยวพวกสองมือเลยเนาะได้พ่อได้พ่อ มาพ่ออยู่ซอยไหม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวใส่เสื้องามแท้หมดนี่เนาะ เออ ใส่เสื้องามดี เอ่อเอาไว้พี่ก่อนก่อน
ขอบคุณขอบคุณเอ้ยใจดีเอ้ยเคยเลือกภายในเงินคอยภายใหม่หมดแล้ว
หมดเลยเลยบอก
น่าสงสารน้องเพิ่นเนาะ
บ่เรือยังเลย เครื่องของกับไฟใหม่หมด
พ่อแม่พี่น้อง อืม อ่ะคือในนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเพิ่นนั้น หมดไผเนาะหมดไผในไว้ในเฮือน แบบ แล้วเพิ่นนึ่งข้าวนั่งหยังแล้วเพิ่นมอดไฟ มอดไฟแต่มอด มอด บ่มอดหมดพ่อแม่พี่น้องมันก็ยังมีติดอยู่หน่อยเดียวทางน้องเพิ่นบอกเนาะ มันก็เลย เกิด ไฟไหม้พ่อแม่พี่น้อง น่าสงสารน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาเดี๋ยวมาเบิ่ง นำกันอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พากันมานอนที่นี่บัดพี่น้อง
อืม มันกระต๊อบกระต๊อบน้อยพ่อแม่พี่น้อง
มา เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายทำทางกัน ถ้าพอลงเตี้ยน้องกันพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้นะ อ่าพบพ่อเพิ่นแล้วที่นี่เรายังก็ยังบ่ได้ถามอย่างไรเพราะว่าน้องเตี้ยเพิ่นบ่อยู่ให้เพิ่นไปนำน้องเตี้ยมาก่อนเนาะ อ่าเขาจะมาถามที่ไปที่มาเรื่องราวมันเป็นจังไดเรื่องชาติคือ มารอบนี้ต่างจากรอบก่อนพี่น้องเนาะมันเป็นปุ้ยอยู่ เหลือแต่ทานไฟ มาโต เลยพากันมาอยู่แบบนี้บัดนี้พี่น้องเนาะ โอ้โต พากันอยู่แบบสี่วันพี่น้องเนาะเพื่อนนี่ก็ อ่าคืนก่อนนะก็ทางประชิดเพิ่นเนาะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเฮ็ดเรือนในชาติกับทางน้องตี้น้องเตี้ยจนแล้วได้พี่น้องเนาะจนแล้วจนทั่วเนาะ
อืม
อ่ามาอีกรอบนี้โดน ถือว่า อ่า เราเป็นข่าวได้ข่าวข่าวได้ที่ว่ายิ่งใหญ่เติบได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเรือนชาติมีอยู่แล้วเนาะกลับมาอยู่ในจุดเก่าอีกบัดนี้นะเนาะ อ่าโธ่ ไปเดี๋ยวจะถ่ายทำเรื่องราวเพิ่มกันเพิ่มเติมอีกทีนึงพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้องทางน้องมันก็มาแล้วเนาะ
อ่าเนาะ ลงเลยพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเนาะน้องเตี้ยเฮา โดยพ่อสบายดีบ่ อ่าอย่างว่าอยู่น้องเตี้ยอย่างว่าอยู่ อย่างว่าอย่างว่า จะเคยจะเคยว่าอะไรแต่เก่า เออเคยว่าแบบไหนก็ สบายดีแบบไหน ฮะ สบายดีแบบไหนเนาะแต่เก่านี่เนาะดื้อจื้อได้อยู่เนาะ
สบายดีสบายดี
เออจื้อได้อยู่บ่นี่ จื้อได้บ่
จ้า
เออ พี่น้องไอ้เนาะน้องเตี้ยจื้อว่าใช้ได้อยู่บ่นี่ จื้อได้อยู่ โอ้พี่น้องไอ้เนาะ บ่ได้มาแต่โดนยังช้ำเก่าอยู่นึงเนาะ คือบ่ใหญ่ขึ้นอีกแน่ <laughs> สมซื่อดีเนาะโอ้ยพี่น้องไอ้เนาะมาหยอกน้ เพิ่นเอาไปเราบ่ได้พบพ่อกันแต่โดนเลยเนาะ อ่าตัว อ่ามานี่มามามานั่งนี่ก่อนว่าสิถาม ก่อนเนาะ
ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะนั่งอยู่นี่ก่อน มามาแต่ไกลบ่นี่มาแต่ไกลบ่นี่ ไกล เออไปมานั่งอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวว่าจะสิถามเรื่องราว
แม่นได้แล้ว
มามาครับมานั่งอยู่นี่
เมื่อเช้านี้บ่ โอ้เบอร์เพิ่นเองเมื่อเช้านี่ก็โทรมาหาอยู่ เอ้ยแม่นดี
โอ้
โอ้ได้บ่จัก
โอ้ยไปเอาเลยเนาะจะมาจะใส่ก่อนนี่ ฮะ มาจะใส่ มาแต่เทศแต่คุณ
มาที่โรงแรม
ฮะ มาแต่เลี้ยงแว่ มาแต่เลี้ยงแว่โดยเนาะ เออคือผมยาวแต่บัดนี้ไม่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เขา
เข้าอยู่ โอ้มื้อนี้วันจันทร์
โอ้ยจัก
เอ้าเข้าโรงเรียนจังได๋บ่ฮู้วัน ฮะ ครูเพิ่นบ่ได้บอกว่าซั่น เอ้าสร้างว่าแต่บัดนี้สิได้ไปถามครูแล้วจ้ะนี่ <laughs> ไปเลยเนาะ ท่านถือว่าไปโอ้อยู่เฮือนอยู่เฮือนอยู่เนาะ ไปไปอ่ะจะจับกล้องอันนี้เนาะ ไปเอาเลย ไปเอาเลยเพราะว่าน้องเป็น อ่าเว้าอ่ามันจะบ่อยากเข้าใจปานใดเนาะ อ่าเจ้า เจ้าว่าอยู่ ว่าภาษาเพื่อนบ่ ว่าภาษาว่าอยู่บ้านพี่นะ ฮะ บอกว่าได้บ่ อ๋อ ไปเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องเตี้ยมัน เอ่อเดี๋ยวจะมาถามตั้งแต่พ่อมันเองเลยเนาะถ้าไปนั่งอยู่บ้านน้องเตี้ยปะ ไปเราเนาะตรงนี้ อ๋อ ไม่ครับดีเนาะเนาะจุดบุรีเองเลยนี่
นี่
มามันมานั่งอยู่ที่ก่อน
วันกันนะ
ใช้ผ้ากันนอนอยู่นี่บ่นี่บ่ ว่าเข้าทางไหนจ้านี่ น้องเตี้ยนอนใช่น้องเตี้ย อ๋อย่อกันอยู่นี่เลย เอา แน่ดีว่าบาดนี้แล้วจะคนก็นอนน้ำกันนะ ห้าคน อืม เออเออเออมามานั่งอยู่นี่ก่อนนี่จีแค่นั้นก็เตรียมเพชรยังอยู่นี่ สิเตรียมเทท่านบ่ อ๋อ เอากินดีบาดนี้พี่น้อยอ่ะมานั่งอยู่เตี้ยมานั่งอยู่นี่ครับ มานั่งอยู่นี่ครับ
มานั่งพี่มานั่ง
เออพี่น้องเนาะ โอ้ใส่เกือบงามไหมนี่เนาะ ไม่ใช่ให้เกือบงามเลย เฮ้ย ให้ก็
แม่
แม่เจ้า
กองกับ
ไม่หมดเลย
เป็นอะไรพอเรื่องเล่าเรื่องให้ใหม่เงินนี่ ลองว่าสักพักมันก็ได้มันมันเกิดขึ้นแบบไหน
ขึ้นนะมันเป็นชีพอย่างมันพอกับบ่สบายเลย
เลยเลย
บ่สบายเลยตัวเป็นไข้นะ
บ่สบายเป็นไข้
อาจจะไปว่าบ่มีเงินได้มีเงิน
เลย
เนี่ยก็ไปเกี่ยวข้าวจ้างเกี่ยวข้าวเขา
เลย
เงินได้มีเงิน
เลย
นี่พี่น้อง
เนี่ยก็ไปเกี่ยวข้าวจ้างเกี่ยวข้าวเขา
มาฟังนำกันเนาะ
เลย อ่า
ไข่นักนัวได้มีเกิดได้
อยู่มีคนอยู่เฮือนอยู่ว่าตอนนั้นน่ะ
มีเรื่องพอได้ก็เป็นไข้หนัก
นอนอยู่เฮือนนี้ แต่ว่าเป็นไข้
ทำงานได้ก็ต้นกันแล้ว
มันไวดิพ่อแบบว่า
ไปนี่ได้บ่ทันนะ ไปก็
บ่ได้มีน้ำมีหยังบ่บ่ได้มีน้ำมอดบ่
นั่งบ่ทันคนที่บ้านก็เจ็บอยู่เขานั่งบ่ทัน
บ่
เขาก็เป็นไข้ไปโรงหมอก็บ่ได้มีเงินให้เขาก็ว่า
อ๋อทางพ่อเองน่ะนอนเฮือนอยู่แต่บ่เมื่อว่าไฟไหม้ตอนใด ผมพอรู้ตัวแล้วก็มันไปเบิดแหละ
ไปหมดแล้ว
อ๋ออันนี้คือมันไหม้เองบ่ได้มีผู้ใดจูดอิหยังเนาะ
อ๋อ นั่งเมียก็ไปคือเขาได้น้ำแล้วคืออะไรจะมอดไฟมันก็จะมอดจะได้มอดมอดแต่หมด
อ๋
ไข่ก็เบิ
อืมอืมอืม
อ
ดนะ ไข่รู้หมอก็ได้ ไข่หมอ
หนัก
จาก
แปลว่าจุไฟไว้
พอสมควรเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
อ่าหลังไฟไว้แต่
นั่งไปเมียได้กินแล้ว
อ๋อ
ชุบแล้วเราจะไปจากเกี่ยวเขา
ตอนเช้า มันก็เป็นอ่าชีวิตปกติธรรมดาไป
พอก็นอนอยู่ในเรือนอยู่
ที่เราเคยเฮ็ดเนาะดังไฟไว้ อ่านึ่งข้าวแต่งอยู่แต่งกินเรียบร้อยแหละ
มันมันมอดมอดวัดที่ว่า
อ๋อว่ายังน้อยหนึงก็ชมน้อยหนึงไป
อืมอืม
นั่นแหละ
ไปน่ะยังน้อยหนึงมันก็ไหม้ได้คือเก่า
ทำความเป็นเกียรติ
มันปลิวใช่บ่ลมพัดไปที่บ่
โอ้มันลามกันไปก็บอกแล้วเรามอดมอดไฟนะ ก่อนแล้วไป
เอาเครื่องเครื่องเนี่ยกระเพาะเนี่ยท่านด่วน
ผมทำผมทุนก็เนี่ยชาวบ้านช่วยด้วยผมผมบอกกันนะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นมาให้ไหม้บ่นี่น่ะ
เนี่ยนะมาทางนี้นะ
อ๋อ
เขาไปนำชาวบ้านกับช่วยด้วย
เออ อันนี้เพิ่นมาจากตะกี้ว่าเพิ่นบ่ได้
ช่วยบ้านไม่เบานะ
บ่ได้ฮู้เลยพี่น้องเอ้ยมามามื้อนี้น่ะโดยที่แบบว่าบ่ได้ฮู้ว่าสิมีข่าวแบบนี้แหละนึกว่า
มีพวกจะรู้พวกว่าจะกินนะ
เอ
เรื่องอะไร
อ
ดูไปมีเงินมีมัวไปเชื่อต่างกันนะพัน
พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเตี้ยก็บ่อยู่พุ่นน่ะเนาะ
ว่า เป็นก็หมดไม่ก็เลยโอ้โห
เครื่องของบ่เหลือหยังเลย อันนี้คือของเพิ่นมาช่วยเหลือเนาะ
นี่นะ
เอ่อทางชาวบ้านเพิ่นระดมกันช่วยกันเนาะ อ่าโต
ปุ่นปุ่นเขาชิบเลยยังบ่โทรไปไปนึงเลย
โอ้เนาะ พูดถึงว่าเพิ่นบ่ได้เอาไปเบิดได้เนาะอันนี้มันมันกวดลากมาได้นี่ก็แม่นว่าได้ นั่นแหละ อ่านึกว่าคนจูดมันน่ะบ่แม่นเนาะ มันใหม่เวลามันใหม่ใหม่เองพี่น้องเอ้ยเนาะตอนแรกเรามาเห็นชีวิตน่ะตกใจว่าเอ้า เคยโดนเตี้ยเคยง่ายแต่นั่นเนาะบาดนี่ว่าแน่มาพี่บัดเห็น ขี้เถ้าไฟทานไฟเต็มอยู่อันนี้บ่แม่นแล้วบัดนี้ว่า อ่าน้ำก๊อกมันอยู่นี่อยู่อะนะเอามาตะเกียบก็เคยอยู่หันน้ำก๊อกอยู่พี่เนาะอยู่นี่เป็นคอกคอกไก่บ่ตะกี้น่ะ โอ้
ก็เป็นคนนอน
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
บอกบ่ได้เลยชูบ่ได้เลย
เอ้าสูบบ่ได้ได้บ่ซะมันเป็นไปได้น่ะ
บอกเขามาแป้งให้กับนี่นั่นครับ
สูบบ่คอยมันรุดบ่
เอ๊ะที่อันนั้นครับคือแล้ว
เอ่อพากันใช้ชีวิตอยู่ได้ได้อย่างซุมื้อนี้
ถ้าน้ำห้วยน้ำห้วย
น้ำหนอง น้ำหนองมา ใช้
น้ำใช้
อ่าโรเตี้ยมันบ่ได้เข้าโรงเรียนมื้อซุมื้อนี้
เขาเข้าวัดเขาวัดบ่อได้ เรื่องแม่เขาบ่ได้ปันลูกกันเขาก็ได้เร็ว
เออเข้ามันเข้าเฮ็ดบ่ได้ครับ
ปสาม
ปสามแล้วนี่อ่านเป็นแล้วบ่
เป็นบันได
ลองเรามึงสู่สุพรรณดู
มันมัน
เรามึงสู่สุพรรณอยู่หาเราดูดู
ลืมแล้ว
อ้าว คือว่าไปเรียนอยู่ไอ้ว่าปสามเลย ฮะ
ได้ปะ
น่าสงสารน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
เออลองเราจากบ้านมาบักสองก็ได้ไหม
อ่า
เราเรา
ได้บ่
แม่ได้แต่บางชอง
แล้วเราดู
สองสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสองหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบเอ็ด สองห้าสิบเก้า
เช้า เช้าสิบเช้า เออได้แต่บักสองนี้ แล้วภาษาได้บางเดียวเนาะไปเองก็บ่แซนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้องสร้างเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าลืมนะครับเด้อตกลงมาได้เด้อ อ่าแล้วเฮ็ดจังได๋บ่บัด ฮะ
ได้ไปเรือเด้อ
เอ่อ
ไข่เลยบอกก็เพื่อ
ช่วยเหลือ แต่จักสิได้ได้เด้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าครั้งก่อนน่ะเพิ่นก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เคยช่วยๆเฮามาแล้วเนาะแต่ว่าครั้งนี้ก็ก็บ่ฮู้ได้บัดนี้บ่ ได้แต่บุญได้แต่วาสนาเฮาแล้วบัดนี้เนาะ เอ่อคำว่า อ่า ทาง ในบ้านบ่
เอาเอาเนี่ย
แม่น ฮะ
เอา
ผู้เฒ่าบ่ สบายดีเด้อบ่เด้อ <laughs> มาเยี่ยมน้องเตี้ย
เราก็ให้แห้ง
อ๋อ
ให้แห้งเราก็กิน
โอ้ผู้เฒ่ามาเองบ่
เอาเอา
อ๋อ
พ่อเมีย
บ่ เอ่อเพิ่นเพิ่นฮู้ว่าเพิ่นฮู้ว่าเฮามา
หัวให้คน
อ๋อ มาเยี่ยมน้องเตี้ยมื้อนี้เกี่ยวข้าวแล้วเหรอบ่แล้วแล้ว <laughs> โอ้ เพิ่นบ่ค่อยได้ยินเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย มัน ก็อิงตามได้บัดนี้เนาะกับผู้พี่น้องนะว่าสิ
เขา
อ่าแต่ว่าเรื่องในการซอยนี่ก็
หาเงินจะซื้อ
อิงตามทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นคิดเห็นเนาะอันนี้เฮาก็บ่ให้บ่ได้พี่น้องเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ่าแต่ว่ามีผู้ซอยก็ดีถ้าว่าบ่มีก็
นี่เรื่องมันจะพอแล้ว
เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยหาไปค่อยๆสร้างไปเด้อ
ที่เพิ่งขึ้นมา
เออ เนาะ
ที่บอกเลยจะพอ
เออบ่ขึ้นครับบ่ขึ้นบ่ขึ้นได้จะตกเด้อครับเด้อ เออบ่ขึ้นได้จะตกเด้อ เออ จะคนก่อนลูกก่อนนะ
สาม
สามคนบ่ สามคนหนึ่งมันเนาะ
ชาก็ประชาอะไรเนี่ยเป็นลูกกบ
อ๋อ
ลูกเดียวเลย
โอเคแล้วจะกี่ได้
เกิด สองพันสิบห้า
อืม
ค่อยหาไปแบบนี้เนาะ แล้วมันก็ไปมันแม่ไปแล้วเว้ย
นี่พี่น้อง
อ๋อ
น้องเตี้ยเนาะ
เต็มพกสองมือเลยเนาะได้บ่ได้บ่ มาบ่จิซอยมา โอ้ยเอ้ยใส่เสื้องามแท้หมดนี่เนาะ เออ ใส่เสื้องามดี เออเอาไว้พี่ก่อนบ่บัดนี้ เอาไว้พี่ก่อน อ่าถ้าหรือว่าได้บ่มาพี่เห็นบ่ ไปไป อ่าถ่ายรูปไปก่อนนะ เออว่านี่ก็ได้ก็ถ่ายรูปเอาว่าจะดีถ่ายรูปไปเลย เออเออเออ อ่าตั้งไว้นี่ได้ก็ได้ อ่า เอาเตี้ยเออตั้งไว้เอาเว้ยใจยืนนี่ใจยืนนี่ เออถ่ายรูปก่อนก่อนเลย
ไปดูคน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  คนคน
เออมามายืนนี่ยืนถ่ายรูปนี่ โอเคเนาะให้ว่าจะดีเด้อ อ่ะเอาละนี่เป็นเงินเดี๋ยวซื้อเครื่องเด้อ
ใจ
เดี๋ยวอยู่เชียนห้าพี่น้องเนาะซื้อข้าวแล้วก็นมซีแพ็คนี่สองแพ็คไข่แพ็คนะมาให้ทางน้องเพิ่น ไว้กินเด้อ
โอ้ย
อ่าเป็นเงินของทางเอื้อยใจดีอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นบอกชื่อว่าแสนอยู่แต่ว่า มันโดนเลยพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยนะไม่เป็นไรเพราะว่า อ่าจะโดนแล้วนะพี่น้องเนาะอันเพิ่นก็เคยฝากกันมาซอยกับน้องสิงไส้อยู่ตอนนั้นเนาะ อ่าเออเพิ่นก็รอถ่ายเบิ่งคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่แสนได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เด้อเนาะขอฮอดไปถึงทางโลกเตี้ยแล้วเนาะก็ ขอบคุณทั้งเอื้อยหลายๆขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อเด้อทั้งครอบครัวเด้อเนาะ โดยน้องเตี้ยเขาอวยพรให้ให้ทั้งเอื้อยเอื้อยเพิ่นอยู่ไม่ใจดีอยู่
พูด
ใจใจเคยเว้าก่อนเว้าดูเว้าดู
ชาติจะดีเลยทำไมหมดแล้ว
ไอ้ดีไอ้ค่ะ
เรื่องเพื่อนชาติแล้วทำไมหมดเลย
เขา เป็นชาติต้นเป็นไหวหมดแล้ว
ให้น้องเตี้ยเว้าเองเนาะบ่สอนเพิ่นก็ย่าเนาะอาจจะให้ทั้งน้องเตี้ยเว้าออกมาความรู้สึกใจใจเพิ่นเองเนาะอ่าลองเว้าดูลองเว้าเองดู อ่า
เปิดใจดีเอ้ยมันคอยไปใหม่หมดแล้ว
แน่เบิ่งนี่แน่เบิ่งนี่ อ่า อ่าลงมานั่งอยู่รูมไหมครับลงมานั่งอยู่นั่งสูงกว่าเจ้านะ ลงมานั่งลงมาอยู่รูมก่อน เออลงมาอยู่รูมก่อนจะดื้อจะดื้อ อ่า ไอ้น้องเตี้ยเราบอกดูเนาะว่าเป็นบ่ อ่าในมุมกล้องนี่ในมุมเราจะบอกเนี่ยขอบคุณขอบคุณมันก่อน
ขอบคุณขอบคุณเออใจดีเอ้ยเคยเลือกภายในกันคอยไปใหม่หมดแล้ว
บ่ได้หยังเลยบ่
พอเรือยังเลยของของกับไปใหม่หมด
เอาไปเอาเลย เอาเอาสู้ๆ
ใหม่
ขึ้นไปอีกแล้วเอาไป
เขายังกับไปใหม่หมด
เออเป็นไงไฟใหม่หมดเลยเนาะ
เลย
เอาเอาเอา เอาเนาะ
อ่า หักสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ได้เห็นแล้วก็ น่าสงสารน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด จากสดซอยน้องเพิ่นก็ติดต่อมาหาทางพ่อเนือดได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวพ่อเนือดก็ เป็นสะพานบุญให้คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า น่าสงสารน้องเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะโหลายใจห่างเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ เที่ยงคืนแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง ว่าพ่อเนือดก็ เรื่องงานก็สิดึกๆแน่มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า หนักพอสมควรเนาะ น่าสงสารน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเนิร์ดก็เคยติดตาม ในช่วงของบาเซนเพิ่นก็ตั้งแต่โดนแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ทางน้องเพิ่น มีผู้ใหญ่ใจดีสดซอยมาทางอาจิตเพิ่นเนาะ ก็ได้ตั้งเฮือน ตั้งศาล เฮ็ดให้เพิ่น ผลสุดท้ายมาก็ เกิดเหตุการณ์มาแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า บ่จักแนวเว้าบ่น่าเนาะ เห็นแล้วก็น่าสงสารน้องเพิ่นรู้ตนน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะโหลายใจห้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดึกดื่นแล้วตอนนี้ก็บ่เนิดก็สิหาหลับหานอนก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นถ้าบ่เนิดเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ บ่เนิดก็สิขอตัวลาจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่เนิดก็มื้ออื่นก็คือสิลุยงานต่อเนาะ ฮะ ก่อนอื่นบ่าวเนือด กราบสบายดีสบายดีเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ โดย